ไปนะครับจะพาไปทานยำส้มโอกระทงทองของจังหวัดพิจิตรนะครับเป็นอาหาร 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่นของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือยำส้มโอกระทงทองของร้านครัววนิดา ตั้งอยู่ริมถนนสายพิจิตรสากเหล็กตำบลปากทางอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรสวยงามน่าทานมากๆครับ เราจะมาคุยกับคุณแก้มนะครับเจ้าของร้านครัววนิดากันเลยครับ สวัสดีครับคุณแก้มครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มค่ะชื่อดวงกมลนิลพงศ์ค่ะ อายุ 32 ปี แล้วตอนนี้ก็เป็นเจ้าของครัววนิดาอยู่จังหวัดพิจิตรค่ะ
ยำส้มโอกระทงทองทำยากไหมครับ
มันเป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ มันจะออกคล้ายๆกับส้มตำอะค่ะ คือมันมีความเปรี้ยว มีความหวาน แล้วก็กินคู่กับตัวกระทงทองที่ทำมาจากแป้งข้าวเจ้าไข่ไก่อะค่ะ มันจะได้ texture ที่มันค่อนข้างที่จะกรอบนอกนุ่มใน แต่ว่ามันจะยากนิดนึงคือส้มโอเนี่ยต้องเป็นส้มโอท่าข่อยของจังหวัดพิจิตรเป็นส้มโอ GI ซึ่งมันจะมีความเปรี้ยวความหวานและมีความขมตาม มันจะไม่เหมือนส้มโออื่นๆที่มันจะมีความค่อนข้างที่จะมีความ รสชาติที่น้อยลงหน่อยอะค่ะ
ช่วยเล่าวิธีการทำยำส้มโอกระทงทองให้ฟังหน่อยครับ
วิธีการทำไอ้ตัวยำส้มโอกระทงทองนะคะก็คือไอ้ตัวกระทงทองเนี่ยจะทำมาจากแป้งข้าวเจ้าไข่ไก่แล้วก็น้ำเอามาทอดจนเหลืองกรอบแล้วก็พักไว้ส่วนตัวยำส้มโอเนี่ยจะทำมาจากส้มโอทักคอย มะขามเปียกแล้วก็ มะนาวน้ำปลา มะพร้าวคั่วถั่วคั่วพริก
แก้มจำไว้นะ
เอามายำรวมกันค่ะแล้วก็เสิร์ฟใส่ในกระทงทอง
กระแสตอบรับจากคนที่ได้ทานยำส้มโอกระทงทองเป็นยังไงบ้างครับ
feedback ค่อนข้างดีเลยค่ะเพราะว่าเขาหาทานที่อื่นไม่ได้ เพราะว่าส้มโอเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพิจิตรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะบอกว่าแบบเออมันมีรสชาติค่อนข้างที่จะแปลกเนาะ มันมีความหวานความเปรี้ยวความอร่อยแล้วก็มันไม่เหมือนกินเมนูอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเมนูอื่นเนี่ยเขาสามารถหากินที่ไหนก็ได้แต่ยำส้มโอกระทงทองเนี่ยเขาต้องกินที่จังหวัดพิจิตรที่เดียวค่ะ
ใครที่อยากทานยำส้มโอกระทงทองนะครับของร้านครัววนิดาจังหวัดพิจิตรเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ ธรรมชาติสร้างมะกรูดมะพร้าวมะนาวส้มโอ ส่วนมโนมนุษย์สร้างเองจ้ะ พบกันใหม่นะครับผมสัปดาห์หน้าครับผมกับรายการทำดีรวยได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 8:15 น.ทางช่องวัน 31 นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ